อะไรวะ มันมองหน้ายิ้มเลย
เปล่าโซ่น่ารักดี
เน็ต
เลขอะไรนะ
เน็ตน่ารักเหรอเน็ตน่ารักเหรอ
เลขห้า
เน็ตน่ารักเหรอ เน็ตน่ารักเหรอ
พี่ไอก็ว่าอย่างนั้นนะ
ฮะ
พี่ไอก็ว่าอย่างนั้น
น่ารักอะทำไมไปรักคนอื่นล่ะ
อะไรนะ
ไม่อยากฟังมันไม่อยากฟังมัน แต่เช้าเลยนะโซ่
อะไรอ่ะ ก็เน็ตบอกว่าน่ารักอ่ะก็ดีใจ ก็เลยถามว่าทำไมน่ารักแล้ว
ไม่อยากแย่งคนอื่นไงเขา
ฮะ
พาว
ก็เลยถามว่าน่ารักแล้วทำไมไปรักคนนู้น <laughs> คนนั้นอ่ะรู้จำได้ปะล่ะคนนั้นอ่ะ
เอ้า